Let's go. Yeah. I said, what's up, what's up? Y'all gonna step up, step up. I'm the best as they come. Call me blessed, I'm the one. Spitting raps like the sun. Fire blast out my tongue. Staying forever young. If you play me, you're done. Look out, I'm about to make it. I ain't faking. Woofers breaking in. These fans have all been waiting patiently to see me take it. I think that it's time to snake it. Call me Drake, the charts I'm taking in. I make all of these statements cause my mind's never complacent, yeah.
สวัสดีครับคนดูทุกท่านคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นสกัดป่านะครับผม เหตุผลที่หยิบสกัดมาป่านะครับเพราะเอามาแทงให้เพื่อนนะครับผมเพราะทีมผมนั้นจะเป็น โรมถ้าจำผิดน่าจะเป็นอลิสนะมันยืนแทงไม่ค่อยไหวนะครับผมก็เลยเอาสกัดมายืนแทงให้เพื่อนนะครับเพราะว่าอลิสเป็นตัวจับจังหวะนะครับเราก็เป็นคนแทงให้เขานะครับเพราะว่าเกมนี้น่าจะมีผมคนเดียวมั้งที่แทงนะ แทงล้วนนะ สกัดป่าก่อนอื่นเลยนะครับผมที่ออกชิ้นแรกนะมาดูไอเทมกันเลยนะฮะ ชิ้นแรกก็ต้องเป็น ขวานเลวทานนะครับผม ออกมาชิ้นแรกนะครับเราต้องออกขวานน้อยมาก่อนนะฮะขวานจิ๋วนะฮะยังไม่เป็นขวานใหญ่นะ แล้วก็ตามด้วยรองเท้ากินดิดเกฟนะฮะโอเคนะครับเกดิดเกฟ แล้วก็เปลี่ยนมาสับนะครับสับมาเป็น ของป่าใหญ่นะครับ ถ้าเราเจอตัวไคเช่นอะไร carry เจ็บหนักๆเลยนะครับพวก คาเฟนี่ลาวิวนะฮะออก มาเลยนะครับ Shield of Loss นะครับกันได้ดีนะครับแล้วค่อยขึ้นเจาะเวทนะครับ Soaring Aura นะครับค่อยขึ้นทีหลังนะครับ แต่ถ้า เขาเวทไม่แรงเราออกไกอามาเพราะอะไรนะครับผมเอามารีเลือดนะครับ combo กับ ulti ของสกัดนะครับเพราะว่า ulti ของสกัดมันดูดเลือดได้นะครับถ้ายังไม่ใช้นะฮะ ถ้าใช้ไปแล้วจะไม่ดูดเลือดนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับถ้าเจอทอยนะครับเราก็เปลี่ยนจากไก่อาร์มาถ้าเจอ เวทหนักๆนะครับเราก็เปลี่ยนจาก ไก่อามาเป็นทอยแทนนะครับผม แล้วก็ชิ้นสุดท้ายถ้าเราอยากแบบว่าอยากถึกๆทนแรงถ้าเราแบบทนแรงตีนได้นะครับ นี่ครับ ของช่วยชีวิตนะครับ ดีมากครับ ล็อกชิลนะครับผมกดแล้วชิลเลยเดินชิลเลยนะครับผม สำหรับไอเทมก็มีเท่านี้ครับถ้าผมเล่นเซตนี้นะครับผม แต่ถ้าใครอยากเล่นตามผมก็เซตนี้เลยนะฮะแต่ว่าถ้าเจอเวทแรงๆจริงๆนะผมแนะนำนะครับ นี่ เวทเยอะใช่ไหมนะครับผม ตัวนี้เลยครับ ถ้าใครไม่อยากแบบ มี damage อยากแทงให้เพื่อนอย่างเดียวนี่ครับเซตนี้ก็โอเคครับเป็นคำตอบที่โอเคนะครับผม ต่อไปมาดูส่วนของ พลังแฝงแล้วก็ไอเทมนะครับเอ้ย พูดผิดถ้าพูดถูก ก็ rune นะครับผมพลังแฝงผมใช้เซตนี้นะครับ เซตตามเลยนะครับผม แบบวิ่งชิวนะครับขอนไม้กับเรือนะฮะแล้วก็ กักนักกล้ามใส่เกาะนะฮะแล้วก็มีดจิ้มหลำครับแล้วคนเบ่งกล้ามนะฮะไปอ่านตามหากันเองนะครับผมไม่ค่อยอยากอ่านภาษาอังกฤษอ่านไม่ค่อยถูกครับเดี๋ยว โดนบ้านะครับผม ต่อไปเป็นของรูนนะฮะเป็นของรูนอะไรล่ะเป็น รูนนะที่ใส่นะมาชมกันเลยนะครับ ใส่ Golden Body 10 เม็ดนะแล้วก็ Protect นะครับผม 5 เม็ดแล้วก็ Spirit 5 เม็ดแล้วก็ Prowate นะครับ 5 เม็ดนะครับ แบบขอตีเร็วสักหน่อยอะเพราะสกัดมันตีเร็วมันก็แรงนะเพราะว่าผมบอกเลยว่า พอเลือดเยอะใช่ไหมแล้วมันตีเร็วมี damage เวทอะแม่งตีเรื่อยๆอะแล้วแม่งโคตรเจ็บนะครับผม ใครๆก็ร่วงอะเอาลงยากตัวนี้แก้ทางลิงมูลาดนะครับตัวนี้ แต่จำไม่ผิดนะเกมนี้น่าจะเจอปลาไหลเม็ดส้มนะครับ อันดับ 7 ของประเทศนะครับผมส้มปี๊ดเลยอะส้ม orange นะครับผม ต่อไปไปชมในเกมกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับ วันนี้หรือคลิปนี้นะครับผมจะไปเล่นสกัดป่านะครับผม น้องสกัดหมัดสังหารนะฮะ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องมาฟาร์มฟ้าก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร ไม่รู้อยากเริ่มฟ้าเพราะอะไร อยากได้ฟ้าลด cooldown ได้ลด cooldown ก็ต่อยเร็วนะครับผม ก่อนอื่นผมก็เริ่มฟาร์มฟ้านะฮะ เกมนี้ไม่มีแท้งนะครับผม ฝั่งนู้นแท้งเป็นอารัมนะแล้วคราวนี้ ฝั่งผมเนี่ยมันเป็นอลิสนี่ ปลาไหลนะฮะ ทำงานแล้วครับเม็ดส้ม ตุ๋ยบัฟแดงนะครับผมแต่ผมก็น่าจะโดนตุ๋ยบัฟแดงคืนเหมือนกันนะ หรือยังไง ถ้าจำไม่ผิดนะโดนตุ๋ยบัฟแดงด้วยนี่ แฟนเกือบตุยเย่นะครับผม ผมก็มาเคลียร์กลางนะครับ เริ่มแรกนะครับสกัดต้นเกมมันไม่ค่อยโหดนะไม่ค่อยแรงนี่ไงครับคนตุ๋ยบัฟแดงแต่ไม่น่าโดนไปนะครับเพื่อนกันให้ ดูครับ damage จะไม่ค่อยแรงแต่ว่ามัน เราเลือดเยอะกว่า creep ใช่ไหมครับเราก็จะมี damage เวทขึ้นมาด้วยนะครับตอนตีผมยังไม่ออกขวานใหญ่นะครับมันก็มี damage เวทนะฮะ ปกติมันจะมี damage เวทจาก ขวานนะครับเผานะครับลิ้นพันกันนะครับไม่ค่อยพากนะครับ พากครั้งแรกเลยนะครับของคลิปนี้ ผมก็เคลียร์หมดนะครับ ผมอยากรวยนะครับ แล้วก็เอาพลังแฝงขอนไม้มานะต้องรีบเก็บ creep เยอะๆนะ ได้ max HP สูงๆนะครับจำไม่ได้800หน่วยนะถ้าจำไม่ผิด นี่ครับเราก็ให้เขาไปนะแต่ว่าเราก็ลาดนะผมจำไม่ผิดนั่นไง จังหวะนี้ผมก็จะไป gank บนนะ มาแล้วครับเจอเซลฟิสนี่ต่อยลงไปทีนึง นี่ไล่ฟาดนี่ครับ แล้วก็ตอดได้แค่นี้ครับเราสกัดต้นเกมฆ่ายากนะเพราะว่า ต้องเป็นเพื่อนแบบชงดีๆเลยถึงฆ่าได้แต่ถ้าฆ่าเองมันฆ่ายากครับมันช้า damage มันก็ไม่ค่อยมี จังหวะนี้ยืนรอนะครับ จะเอามังกรให้ได้ดื้อดันนะครับ เด้งเป็นกบเลย นี่ครับเพื่อนบวกกันเตตี มังกรเฉยนะครับเพราะต้นเกมมังกรไม่ได้เปรียบนะครับเอารวยฮะ ผมรู้ว่าต้นเกมสู้ไม่ได้ผมก็ไม่สู้นะ ก็จะฟาร์มก่อน ฟาร์มไม่สนใจนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับเพื่อนบวกกันก็ควรไปเติมนะ แต่วันนี้แบบผม ต้องการเลวทานแล้วอะ อยาก มีขวานน้ำเลือดเยอะๆนะ ไล่ตบ เอาอะไรทำอะไร ต่อยอะไรอะ สกัดนี่ก็โดนป่วนบับง่ายนะครับ mobility มันต่ำมันช้านะแต่มูหลาดก็เอาอย่างเดียวเลย ไม่เกรงใจเลยนะ จังหวะนี้นะครับ ทำการฟาร์มไปเรื่อยครับ เดินเกมอืดๆอาดๆเหมือนเต่านี่ไปทำอะไรครับเช็ค buff ฟ้าเขาเฉย นี่ครับจังหวะนี้มูหลาดต้องโดนแล้วล่ะ เข้าให้เพื่อนขนาดนี้ละ ต้องเอาแล้วล่ะเพื่อน ต้องเอาให้ได้แล้วล่ะจะตายแล้วครับเป็นไงฮะ แทงให้เพื่อนนะครับแทงป้อมแบบ2 เม็ด 3 เม็ดได้อะสกัดมันถึกจัด จังหวะนี้ก็ buff กลับบ้านนะ ไม่ต้องกลัวครับ late game ยังไงก็ boss map นะครับตอนนี้ ถ้าไม่เจอตัวแบบว่า true damage นะยืนได้ทั้งวันนะครับ ถึกกว่าลำอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยลงคลิปเลยนะเพราะไม่ค่อยว่างนะครับ ติดงานด้วยทำงาน แต่วันนี้ครับกำหมัดครับพุ่งไปต่อยแวนนะฮะจังหวะนี้ยังไงตายหรือเปล่า ไม่ตายนะครับ เพื่อนเรา support เอาทันนะครับ ต้องอย่างนี้ครับ support ที่ดี เจ็บนะครับไม่กลับบ้านนะครับ ทำไมครับฝืนเล่นนะไม่ควรทำนะถ้า เขาเวทป่าเราคือตายเลยนะครับ เลือดน้อยก็กลับบ้านไปรีนะ ฟาร์มฟาร์มฮะฟาร์ม จังหวะนี้ครับจะบวกดีไหมคิดในใจกลับบ้านดีกว่าฮะ <laughs> กลับบ้านทำไมเดิน ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นคิดอะไรนะครับ เคลียร์กลางนะครับบุหลาสับเราไม่ตายนะครับเรื่องเท่านี้เราคือแข็งจัดเลยนี่ทอนโชว์ผลงานเรียบร้อย ต่อยต่อยต่อย ต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากครับถ้าใครอยาก ดูก็ กอไปท้ายๆเกมเลยความมันอยู่ท้ายเกมอะ ตอนนี้คือเราก็ฟาร์มเก็บเงินเอาไอเทมนะครับไว้ยืนแทงให้เพื่อนจริงๆนะครับเกมนี้ tank damage ตอนนี้ tank มี damage ทำอะไร หมัดซัดหน้าเวทีโดนจับนะครับ ถึงตายนะครับ ยังไงก็ตายซาต้าบินเนี่ย ไม่ได้บินด้วยว่ะ skill เฉย เมื่อไหร่เราก็ทำหน้าที่ได้ดีครับ ดันบ้านยับนะ จังหวะนี้ จะได้บ้านแน่ ไม่ได้นะ พูดมั่ว จะไปปิดอันนี้ ซาต้านะ ต้องได้แล้วล่ะ ปับหน้าแตกไป หน้าแตกไปเลยนะฮะ เจอแบบว่าหมุนไง หมัดควงสว่านซัดเข้าหน้า หน้าแตกกันนะ ดูหมัดดิ คือแบบใหญ่จัด ใช้แขนข้างนี้บ่อยไงถนัด แบบใช้ต่อยคนนะ วันนี้ไปต่อยบนดีกว่า ไปแวนอยู่นี่แหละ แวนจะไม่กล้าเข้าเรานะ เราแม่งตายยาก เบิร์ดมันต้องเบิร์ดชุดเดียวตายนะ แต่แวนก็รู้อยู่ครับแวนเวทนะมันก็เบิร์ดไม่ค่อยแรง ถ้าไปสกัดมันเลือดเยอะ ตุ้มโดนจับตายนะครับจังหวะนี้ ตายอย่างกากเลย นอนอืดเลยครับ จังหวะนี้ก็ เราก็ ต้องหาทำเวฟดันนะครับสกัดตอนแรกต้นเกม ทำได้แค่นั้นจริงๆ นี่เริ่มเข้ากลางเกมแล้ว เริ่มแบบหืออือแล้ว แบบได้หมดนะตอนนี้ ถึงตายเมื่อกี้คือโดนจับไงใครโดนหลับใครโดนลำจับมารอดแต่น้อย จับคือตายนี่ดูจังหวะนี่ โดนแล้ว แตกแล้วปั๊มพอลำก่อนไงครับจะได้นี่สองตัว เอาตัวแท้งมันก่อนนะมันจะมีตัวยืนให้นะครับผม จังหวะนี้ ไม่มีตัวยืนก็จะจ่อยนะฝั่งนู้นนี่ครับเข้าป้อมให้เลยฮะ แล้วก็ บั้มตัมเบ้ต่อยหน้าครับแล้วก็ซาต้าบินตายแน่เลย ไม่ตายฮะโอ้โหตาย นึกว่าไม่ตาย ดูปลาไหลครับ ไม่มาไฟนะครับ เม็ดส้มจริงๆนะครับคือเขาตีบ้านยับนะครับผม เกมชนะที่ป้อมของแท้นะครับอันนี้ มีปลาไหลก็อุ่นใจแล้วเพราะว่า ซัดป้อมอย่างเดียวครับเราไม่ต้องดันป้อมแล้ว เราบวกอย่างเดียวให้ปลาไหลดันนะ จังหวะนี้เพื่อนก็เอามังกรให้เราก็ยิ้มแล้วไม่ต้องเอามังกรเอง กว่าจะตีตายโคตรนาน อาจจะไม่ค่อยสบายเลยนะครับเพราะว่าเป็นหวัดนะครับ อาจจะมีเสียงไอหรือเสียงตืดน้ำมูกนะครับ มูราดสับเราไม่เข้านะครับเกมนี้ แบบมูราดเหมือนคลิปถึงเงี้ยงอะไรทักอย่าง ตีนี่แน่นี่แน่แหละไม่เจ็บเลย เหมือนเอาเล็บแมวข่วนอะ แมวน้อยนะไม่ใช่แมวใหญ่ แมวใหญ่ก็เจ็บอยู่อะ ต่อยต่อยต่อยฟาร์มปากก็เฉย โคตรมึนเห็นไหม มันเป็นบอสไปแล้วไงเป็นบอสแบบแล้วไง แต่ว่านี้ตอนแรกก็ไม่อยากเล่นสกัดนะอยากเล่นแครี่นะแต่ว่า มันเหลือตำแหน่งป่าได้ไงไม่รู้ไม่มีใครเล่นป่านะ ผมก็เลยอาสาเล่นให้นี่ครับดักต่อยมูราดครับ โดนจับนะครับเป็นไรไหม โอ้โหเลือดได้กับบาร์โค้ด จะตายได้ไงดูจังหวะนี้นี่ เก็บไปสอง เฮ้ยงงมูราดทำอะไร ไม่เห็นเจ็บเลยนี่อีกตัวไหมล่ะอีกตัวไหมล่ะเออนั่นแหละ triple kill ไว้ล่ะ triple kill มูราดทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ไม่เข้านะ รู้สึกเหมือนแบบว่าเฮ้ย เหมือนโดนแบบว่าหญ้าบาดเจ็บอยู่ เป็นหญ้าบาด วันนี้เพื่อนเราก็ไม่รอรีนะครับจบป้อมอย่างไวนะครับผม ถ้าทุกคนชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะฮะ ในนี้ผมจะมาให้ดูนะว่ามันเป็น จูกอดเมโซจริงนะฮะ ขอจริงครับMVP แน่นอนอะไรเงี้ย เป็นไงล่ะ มาดูกันนะครับว่า เป็นเม็ดส้มไหม เป็นส้มเห็นไหมฮะ บ๊ายบายครับ